สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teaching with Appiness เพื่อการเรียนรู้การใช้เครื่องมือจาก Apple ในการจัดการเรียนรู้และการทำงานที่หลากหลาย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเครื่อง Mac ของคุณครูให้เป็นผู้ช่วยสอนที่มีประสิทธิภาพ ด้วยการใช้งานแอปพลิเคชัน Classroom หรือชื่อภาษาไทยว่าห้องเรียน เพื่อช่วยให้คุณครูสามารถจัดการชั้นเรียนได้อย่างราบรื่น และทำให้นักเรียนของท่านมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นด้วยครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มใช้งานแอปห้องเรียนด้วยการคลิกที่แอปชื่อห้องเรียนกันนะครับ นอกจากนี้ท่านสามารถค้นหาแอปห้องเรียนด้วยการคลิกที่ Spotlight แล้วพิมพ์ห้องเรียน หากท่านยังไม่ติดตั้งแอปห้องเรียนท่านสามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store พิมพ์ค้นหาว่าห้องเรียน แล้วกดดาวน์โหลดเพื่อทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเริ่มเปิดใช้งานห้องเรียนครั้งแรก ท่านจะพบข้อความต้อนรับเข้าสู่แอปห้องเรียน ท่านสามารถกดดำเนินการต่อ เพื่อยอมรับข้อตกลงการใช้งาน และเริ่มต้นใช้งานครับ เรามาเริ่มด้วยการบอกนักเรียนให้รู้ว่าคุณครูของเขาคือใคร ด้วยการใส่รูปและชื่อของคุณครูกันครับ ในที่นี้ผมขอใช้รูปและชื่อของผมเป็นตัวอย่างนะครับ จากนั้นเรามาเริ่มสร้างห้องเรียนด้วยการคลิกที่สร้างชั้นเรียน เพื่อสร้างชั้นเรียนใหม่ โดยใส่ชื่อชั้นเรียนของคุณครู คุณครูสามารถเลือกสีและสัญลักษณ์ได้ด้วยครับ ยินดีด้วยครับ ตอนนี้คุณครูสร้างชั้นเรียนได้แล้ว เรามาเริ่มเชิญนักเรียนเข้าสู่ชั้นเรียน ด้วยการคลิกที่ชั้นเรียนที่คุณครูสร้าง จากนั้นคลิกที่เชิญนักเรียน ระบบจะแสดงรหัสเข้าชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนได้นำไปใส่ในเครื่องของตนเองครับ ในตัวอย่างนี้คุณครูกำลังรอนักเรียนใส่รหัสเพื่อเข้าชั้นเรียนครับ ที่เครื่องของนักเรียนนักเรียนสามารถหาชั้นเรียนของคุณครูที่การตั้งค่า ดูที่ซ้ายมือ กดที่ห้องเรียน จากนั้นเมื่อนักเรียนกดที่ห้องเรียนแล้ว ให้ทำการเลือกชื่อชั้นเรียนของคุณครู ทำการใส่ชื่อ ใส่รหัส เพื่อขอเข้าชั้นเรียนครับ ตอนนี้นักเรียนพร้อมแล้ว คุณครูสามารถคลิกที่เพิ่ม เพื่อเริ่มเปิดชั้นเรียนครับ คุณครูสามารถสร้างกลุ่มนักเรียนในชั้นเรียน ด้วยการกดที่กลุ่มใหม่ด้านล่างซ้ายของจอ จากนั้นเลือกนักเรียนเข้าในกลุ่ม แล้วกดเสร็จสิ้นครับ คุณครูสามารถนำพานักเรียนในการเปิดแอปพลิเคชันได้ ด้วยการคลิกที่สัญลักษณ์แอปพลิเคชัน จากนั้นเปิดแอปพลิเคชันที่ต้องการได้เลยครับ ในตัวอย่างเราจะเปิดแอปหนังสือครับ เพื่อให้นักเรียนมีสมาธิอยู่กับการเรียนและกิจกรรมในชั้นเรียน คุณครูสามารถทำการล็อกหน้าจอของนักเรียนได้ด้วยนะครับ คุณครูสามารถส่งเอกสารถึงนักเรียนโดยตรงผ่านห้องเรียน ด้วยการส่งแบบ AirDrop แล้วเลือกนักเรียนทั้งหมด หรือเป็นกลุ่ม หรือบางคนได้ทันทีครับ นอกจากนั้นครับ คุณครูสามารถติดตามการเรียนรู้ของนักเรียนในชั้นเรียน การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ด้วยการแสดงหน้าจอของนักเรียนได้ โดยคลิกที่นักเรียน แล้วเลือกดูหน้าจอของนักเรียนได้เลยครับ เมื่อจบการสอน แอปห้องเรียนจะทำการสรุปกิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้เครื่อง Mac เพื่อการจัดการศึกษา สามารถศึกษาได้ฟรีจากแหล่งเรียนรู้ระดับมืออาชีพ เพื่อพัฒนาการสอน Apple Teacher Learning Center ที่เข้าถึงได้จาก คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Teaching with Appiness และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราได้นะครับ สวัสดีครับ